ว่านก็เทศอยู่วัดเบญ ตอนบ่าย เมื่อก่อนก็เทศอยู่ แถวประเวศ เป็น พิพิธภัณฑ์จำลองพระพุทธศาสนาก็ว่า ก็แปลกๆอยู่อาคาร พาณิชย์ก็ยัง สิ่งนั้น ฟังไปฟังมาเมื่อวาน นึงมาบอกมันเป็น เขาออกแบบมาเป็นโรงแรม สมพ่อมัน เป็นลักษณะอย่างสั่น เป็นอาคารสี่ชั้น คืออาคารพาณิชย์เนี่ยแต่มันหน้าตามันอาจจะเป็นทางโรงแรมคือว่า ไปแต่ก่อน 2-3 ปีแต่ก่อนโควิด เคยไปเทศที่หนึ่ง <coughs> พอมีโควิดมากก็ เดี๋ยวไป ฟังข่าวอยู่เมื่อครั้งเจ้าพระคุณสมเด็จสังฆราชเสด็จไปเปิด ก็บ่ว่างก็บ่ได้ไป เพราะนี่ว่างมาก <coughs> ปีนี้เขาเลยไปปรึกษา จะมีกิจกรรม มันเป็นสถานที่เหมาะสมสำหรับบำเพ็ญความดีต่างๆเริ่มให้ <coughs> อาวุธติดอาวุธให้คนคือปัญญาวุธ เป็นสถานที่ คู่ควรแก่การศึกษา เฮ็ดตามหลักวิชาการเอาความรู้มาเฮ็ดคือพวก บัณฑิต นักปราชญ์บัณฑิตเจ้าของก็ จบ มีดีกรีถึงขั้น ปริญญาเอก มีคำนำหน้าว่าด็อกเตอร์ เขายังใส่คำว่าพวกกลุ่มปัญญาชน ผัวเมียผู้เป็นเจ้าของก็ด็อกเตอร์ทั้งสองคนลูกสาวก็เป็นด็อกเตอร์ลูกเขยก็ยังมาเป็นด็อกเตอร์อีกนะเขาเรียกว่ากลุ่มปัญญาชน <coughs> สัมมนามาจ้างให้ลูกน้องหาลูกน้องผู้มี ความรู้ความสามารถความเฉลียวฉลาดในทาง ศาสตร์แห่งปริยัติ ก็คือพวกที่มีความรู้ระดับ ชั้นสูงของศาสนาทางการศึกษาเราเรียนคือ หาปริญญาเก่าประโยคนั่นนี่มา แล้วก็ไปเจออย่างนั้นล่ะ เจอแรง คนรู้ความรู้มานี่ก็ยังเอาความรู้เอาคน ความรู้ของเจ้าของมา ประสงค์ดีปรารถนาดีกับผู้อื่น ยกสถานที่ตั้งสถานที่เนรมิตบันดาลขึ้นมาด้วยความ รู้ความสามารถความเฉลียวฉลาดยังซ้ำน้ำก็ต้องมีองค์ประกอบก็คือทรัพย์ ว่าเรื่องความว่ามีทรัพย์เป็นเครื่องหนุน โภคียทรัพย์ทรัพย์สมบัติเป็นตัวหนุนแล้วก็ยังมีอริยทรัพย์ก็คือศรัทธาเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนา เพราะ ตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นมา เปิดขึ้นมาให้ คนทั่วไปเขาเยี่ยมชมเป็นนิทรรศการเหมาะสมสำหรับเกิดความรู้ทักษะทั้งหลายไป ซึมซับเอา นั่นเลยว่ามี ศรัทธาเป็นที่ตั้งคือ ยกปฏิเป็นเครื่องบูชาพระคุณของความดีของพระองค์ท่าน จะโล่งพระพุทธศาสนาก็บอกนะซื่อก็บอก นั่นลักษณะไปเห็นเมื่อวานไปวานเมื่อก่อน ประเทศยังแต่บ่ายโมงถึง4 โมง 2-3 ชั่วโมงเท่านั้น แถวสวนหลวงร.9แถวเขตประเวศว่าซั่นนะ เหมาะสมสำหรับไปซึมซับเอาความรู้ ในแหล่งสถานศึกษา นั่นนะผู้ มีโอกาสตกแต่งทรัพย์เอาทรัพย์เจ้าของมา โปรยหว่านลงไปในศาสนา เพื่อ ต่อยอดเรียกว่าบารมี เกิดจาก ปลูกฝังบารมีเจ้าของต่อยอดบารมีเสริมเติมแต่งขึ้นมาให้กลายเป็น จากศรัทธาบารมีให้มาแตกกิ่งก้านสาขาโผล่ขึ้นไปเป็นออกดอกออกผลเป็นปัญญาบารมี นั่นหายากผู้สิเฮ็ดได้แต่ก็ยังมี กลุ่มคนที่ว่ามีศรัทธาเลื่อมใสมีความพร้อม พร้อมครอบครัวพร้อมผัวพร้อมเมียพร้อมแนวคิด เอามาเนรมิตบันดาล สถานที่ของเจ้าของกลายเป็นมาเป็นพิพิธภัณฑ์มันก็เห็นหน้าเลื่อมใสศรัทธานำเพิ่น โลกทั่วไปมันจะแก่งแย่ง คนละฝั่งกัน ถ้าคนละสี สีขาวสีดำ สีขาวมันก็เลยเด่นเพราะมีสีดำมาเป็นตัวตัดสีดำจะเด่นขึ้นก็มีตัวขาวมาเป็นเครื่องเทียบเคียง เพิ่นจึงว่าเทียบเคียงระหว่าง ความสกปรกโสมมกับความสะอาดสะอ้าน ความเป็นระเบียบความสะอาดทั้งนอกความสกปรกโสมมบ่ว่าทั้งนอกหรือทั้งใน เป็นคุณและเป็นโทษ ต่อผู้ที่เข้าไปเกี่ยวข้องก็คือ ตัวกูของกู ก็คือเจ้าของอัตตาตัวตนเข้าไปเกี่ยวข้องกับ สิ่งเหล่าใดสิ่งเหล่านั้นก็กลายเป็นพิษเป็นภัยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา แก้วแหวนเงินทองทรัพย์สลิงคารอยู่ธรรมดาธรรมดา พอมีจิตใจเข้าไปถือครอง มีจิตวิญญาณเข้าไปถือครองมีเจ้าของเข้าไปถือครองสิ่งเหล่านั้นก็เลยกลายเป็น พิษเป็นภัยขึ้นมาตาม ธรรมชาติเป็นกลาง และธาตุต่างหากมันเป็นกลาง สิ่งเหล่าอื่นเป็นกลางหมดพอมีคนไปถือครองยึดครองขึ้นมากลายเป็นความห่วงความหวงความขี้ตระหนี่ถี่เหนียวกลายเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ ผลสุดท้ายแล้วก็ ไปช่องสองช่องทางคือประโยชน์และโทษ ถ้าอยู่กับ ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นอยู่กับคนเฉลียวฉลาดอยู่กับคนมีศีลมีธรรมมีความเมตตาเรียรอบ ของเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นสิกลายเป็น ประโยชน์มหาศาล เพราะบ่มีความหึงหวงห่วงหาอะไรอาวรณ์ย่านแต่หมดย่านแต่สิ้น ยิ่งคนนั้นก็ออกมาโปรยหว่าน สงเคราะห์สงหาเจือจานให้ผู้ อัตคัดขัดสนขาดตกบกพร่องให้มี ความเป็นอยู่ก็ ยกระดับของคนขึ้นมาให้ใกล้เคียงกับความเป็นคน เป็นคนเป็นมนุษย์น้ำเพิ่นนั่นแต่ร่างกาย แต่ความเป็นอยู่สภาพแวดล้อมจึงแสดงออก อัตคัดขัดสนเด่นแค้นกันดารอยู่ตามสภาพทุกขตะยากไร้เข็ญใจก็มีอยู่ประจำโลก ในขณะเดียวกันเศรษฐีมหาศาลก็มีอยู่ประจำโลกคือกัน มันคนละฝั่งคนละทาง ความเย็นกับความร้อนความดำกับความขาวความสุขกับความทุกข์ไกลกันโพดเพิ่นจึงว่าเอา จิตใจที่มีความ ละเลงละลายขึ้นมามีคุณภาพศักยภาพที่มาละลายพฤติกรรมเหล่านั้น เริ่มตั้งแต่ความดีคนดี เอาความดีก็คือหยังคือเมตตาเรียรอบโลกกูปถัมภิกรรมเมตตา โลกในที่ซุ่มเย็นที่มีความ อยู่ในก่อนในความปึกแผ่นแน่นหนามั่นคงพร้อมความเมตตาเรียรอบต่อกันและกัน กลายเป็นความซุ่มเย็น บ่เอารัดเอาเปรียบแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นต่อกันและกันถ้า ก่อวอดประเภทนั้นขึ้นมา ขาดความ เป็นมิตรขาดความคิดทั้งเรื่องความเมตตาสงสารตรงข้ามกันละที่นี่ไปไกลเข้าไกลเข้ากลายเป็นความ จองร้ายหมายเวร อาฆาตมาตร้ายเป็น มิตรกันอยู่ดีๆกลายเป็นศัตรู ศัตรูกับอาฆาตจองเวรจองกรรม ได้ช่องก็เอา ตามโอกาสนั่นเห็นบ่ เริ่มตั้งแต่น้อยไปหามาก เริ่มตั้งแต่ธรรมดาธรรมดากระทบกระทั่งละหองละแหงกันระดับ บุคคล แตก ตัวออกไปแตกตัวไปกลายเป็นมหาชน กลายเป็นรบทัพจับศึกกลายเป็นบ้านแตกสลายขาด ออกมาจากความคิดของบุคคลเบื้องต้นก็ยังไฟไหม้เฮือน ไฟไหม้เฮือนมันก็ วับแวมแวมขึ้นมาจากไม้ขีดก้านเดียวนั่นล่ะ มันบ่ได้โหมมาเป็นทะเลเพลิงทันทีทันใดเด้ไฟไหม้เฮือน ถ้าผู้รู้ผู้เห็นผู้เป็นเจ้าของผู้ เข้าใกล้ผู้มีหูมีตาเข้าไปเห็นเห็นโทษของทะเลเพลิง ก็จ้องเห็นคุณในความซุ่มเย็น เห็นคุณในความระงับเห็นคุณในความสงบบ่ควรสิปล่อยไฟวับแวมแวมนี่ปล่อยมันกำเริบพอทำมันกำเริบขึ้นมาปั๊บกลายเป็น เร่งเห็นผลก็คือความวิบัติ จินตนาการตรึกตรองไปสู่ กองเพลิงกองนี้กองไฟกองนี้ก็คือความมอดไหม้ความเผาไหม้ เพราะฉะนั้นเหตุจังใดผู้เขาไปรู้ไปเห็นเขาไปอยู่ในร่วมขบวนการนั้น ก็ถอยออกเชื้อเพลิงซ้ำนั่นตีนเหยียบซื้อกับมอด ท่อนราใส่กับมอด มีน้ำเทน้ำใส่กับมอดกระดับซุ่มเย็นคือเก่ากลายเป็นความ แน่นหนามั่นคงเป็นปึกเป็นพึกเป็นแผ่นแน่นหนามั่นคงบ่ร้าวฉาน เพราะอย่างได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูได้รับความซุ่มเย็น จากสิ่งแวดล้อมนั่นเห็นบ่นั่นเห็นโทษในความร้าวฉานเห็นโทษในความล้านกันร้าวฉานกันเห็นโทษในความระแวงแคลงใจกัน ถอยเชื้อเพลิงออก ต้นเพลิงก็ถอยออกนั่นก็ถอยออกห่างออกกลายเป็นมิตรกลายเป็น อยู่รวมกันในความผาสุกถ้าปล่อยให้ บานปลายเป็นจังไดล่ะทะเลเพลิงรถดับเพลิงเมื่อกี้เทศบาลเอาบ่อยู่ทั้งนั้น เพราะอย่างเพราะมันโหมกระหน่ำซ้ำเติมขึ้นมาด้วยความ เชื้อเพลิงทั้งหลาย ต้นเพลิงทะเลเพลิง เชื้อเพลิงล้วนแล้วถ้าเป็นองค์ประกอบของการเผาไหม้ เผาไหม้แผดเผาได้ทีเราบ่มีเพิ่นมีโตเราที่นี่ บ่มีเพิ่นมีโตบ่มีไก่มีไก่มีตั้งแต่ข้าศึกศัตรูกลัวขาด อำมหิตโหดเหี้ยมเกิดขึ้นมาโกรธาเกรี้ยวกราดขึ้นมาจองเวร จองกรรมจองหลายมาเว้นปองเว้นจองเวรกันและกันเป็น ถึงความถึงพร้อมความถึงที่ ทะเลเพลิงทั้งนอกมันก็ไหม้ได้แค่นั้นมันก็บาบาแวมก็ดับแต่ทะเลเพลิงภายในก็คือสุมอยู่ภายในจิตในใจจิตใจแต่ละดวงแต่ละดวงกลายเป็นทะเลเพลิงคือโกรธาเกลียวโกรธ นั่นผูกเจ็บผูกอาฆาตผูก อาฆาตมาดร้ายจองเวรจองกรรมตามภพตามชาติข้ามภพข้ามชาติกลายเป็น ภพเป็นภูมิ พันธนาการเกี่ยวกันอยู่คือแหพันลิงนี่บ่มีทางปลดเปลื้องออกได้เพราะอย่างเพราะจิตใจมันอำมหิตโหดเหี้ยมปอง ร้ายจองร้ายจองเวรจองกรรมกัน นั่นมันเป็นถึงขั้นนั้นเลยว่า ปล่อยให้ความอำมหิตโหดเหี้ยมกำเริบภายในจิตในใจด้วยความคิดนิดหนึ่งเรียกว่า โดนเอารัดเอาเปรียบถูกเอารัดเอาเปรียบ ไผสิได้เปรียบเสียเปรียบกันนักหนา การได้เปรียบการเสียเปรียบการให้ให้ละเอียดยิ่งกว่านั้น ก็สองสามนั้นหนึ่งให้บ่ได้บ่ยังสิให้บ่ได้เพราะเขาบกพร่องเขาจึงมาหา เขาขาดเขินเขาจึงมาขอเขาบ่มีเขาจึงมาเพิ่งพาอาศัยก็ให้ไปด้วยความพึ่งพาอาศัยความเป็นมนุษยธรรม ความเป็นมนุษย์มนุษยธรรมธรรมของมนุษย์มัน หนักหนาสาหัส ยิ่งกว่านั้นก็คือความเป็นธรรมของพระอริยเจ้า ธรรมของมนุษย์ก็คือ เมตตาเรียรอบธรรมดาธรรมดาบ่ได้หนักหนาสาหัสเกินกว่าความเป็นมนุษย์มันยังเฮ็ดบ่ได้เพราะหยังคันบ่เห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวอัตตาตัวตนเห็นแก่ตัวไล่ไปไล่ไปผลสุดท้ายโตที่ว่านั้นไปฮอดไสไปฮอดผีภาษาเลยผีภาษาไปกับเป็นขี้เถ้าแล้ว ออกจาก ประตูบานนั้นออกมาเปิดออกมาก็เห็นแต่ขี้เถ้าเห็นแต่กระดูก ตกลงไปเป็นใสหมดไปใสหมดคนผู้นั้นเข้าไปในซ่องนั้น ถูกพญาเพื่อนพญาฟืนพญาไฟถูกพญาเพิ่งเผาผลาญแค่นั้นล่ะเหลือแต่กระดูก ส่วนละอื่นไปใส่ในใส่ละหน้าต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 ัวตน อัตตาตัวตนหน้าตารูปร่าง ยิ่งก็ตามซ้ายก็ตาม เหลือพญาฟืนจัดการพญาเพิ่งจัดการเหลือแต่ขี้เถ้าเหลือแต่กระดูก เป็นภาระพะรุงพะรังให้ลูกหลานเอาไป เผาไปฝังตื้มไปอีกมีภาระไปหมดนั่นแหละตอนที่ยังเป็น สมบัติอยู่จงมหาคุณสมบัติจากมัน จิตใจพอออกจากร่างแยกทางกันระหว่างกายและจิตออกจากกันแล้วจิตก็หมดความหมายบ่มีคุณค่า บ่มีราคาบ่มีเครื่องไม้เครื่องมือพอที่สร้างราคาสร้างคุณค่าจิตใจอีก สร้างให้จิตให้ใจกายแล้วบ่ได้หน้าได้หลังนังดอก แต่ผลสุดท้ายก็หลงทั้งกายเอาทั้งกายมาเป็นเครื่องบำรุงปรนเปรอทั้งกายจนทั้งกลายเป็นกระทบกระทั่งกัน ละหองละแหงเขาเว้นก่อกรรมอยู่เวลานี้ก็คือเอาหมายถึงกายพุ่นละ นั่นแหละคนเราคนโง่เพิ่นยังว่ามาอาศัยบัณฑิตนักปราชญ์ผู้เพิ่นรู้เพิ่นฉลาดหาความเฉลียวฉลาดมาเอาความฉลาดมาเจรไน แจกแจงให้เบิ่ง อย่าไปคดไปโกงกันหลายอย่าไปเอารัดเอาเปรียบกันหลายอย่าไปเสียโลภโมโทสันหลายเพราะหยังเพราะโลภได้มากกันได้มากเพื่อหยังเพื่อปลนเปลือร่างกาย ร่างกายเฮานี่บ่ได้มีเวลาทนุถนอมปลนเปลือเฮากลับมาเฮายัง จักปี บ่ร้อยปี ความชราคำคลามานั่งโอยลุกโอยขึ้นมาบ่เอาหยังและล่ะ ได้หยังบัดนี้มันได้หยังมีแต่เสียไปเสียไปผลสุดท้ายสิ่งที่เฮารักนักหนาคือร่างกายก็ ถูกพญามัจจุราชมาพรากชีวิตออกไป หมดความหมายแล้วบัดนี้ กลายเป็นผีหนีไปเพิ่นๆแล้วบัดนี้บ่เผาก็ฝังแล้วบัดนี้ นั่นแหละเห็นบ่สดสวยงดงามขนาดใดรักใคร่พอใจขนาดใดก็บ่สามารถสิอยู่ร่วมกันได้อีก เพิ่นว่าตายเป็นผีหนีไปเป็นผีเพิ่นปีนขันไดแล้วลงเฮียนไปกับปีนขันไดมันสมัยก่อน สมัยมันขันไดปูนมันปีนบ่ได้ ก็แล้วกันไปแต่เสือยังแต่งให้ใส่เสือทั้งปีนถ้าแผ่นมันหลอกๆคือพิตลอกเนี่ยนี่มองเอามองได้ ปานนั้นยังเป็นคติสอนมากก็ยังมารู้โตยังมารู้ว่าเจ้าของเนี่ยหลงผิด เอาผิดเอาความผิดแล้วเป็นเครื่องดำเนิน เพิ่นยังสอนเอาความถือกุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมาที่พระเจ้าประสงค์ไปพรรณนา บอกกล่าวตั้งแต่อยู่เฮียนจนฮอดพิภาษาก็ยังบ่ถึงใจเพราะหยัง เพราะผู้นั้นบ่มีใจแล้วซากศพซากนั้นบ่ได้ถึงใจใจไปทางอื่นแล้วมีแต่ห่างขอนซื่อๆเอาไปเผาไปฝังเราซุ่มเอาไปเผาไปฝังซุ่มอื่นล่ะมีแต่เมาแอ่นกันอยู่หั่นก็เลยบ่ได้สติสตังอีกละ จักสิเอาประโยชน์หม่องใดบัดนี้หาประโยชน์บ่ได้หาสิเอาจุดใดเป็นประโยชน์เพราะหยังเพราะต่างคนต่างอย่างหนีประโยชน์แนวหนีจากประโยชน์ตีจากประโยชน์หาแต่โทษในเจ้าของหาพิษหาภัยหาโทษกว้านหาโทษในเจ้าของก็เป็นปกติคือปุถุชนคนหยาบจังได๋เฮา เพิ่นว่ากลับขึ้นมาสู่แหล่งความรู้คือหยัง เฮ็ดจั่งใดสิจรรโลงพระพุทธศาสนาให้อยู่ในกับจิตกับใจ นั่นจึงมีแนวคิดหลักคิดหลักการจึงมีคนคิดหลักการนี้ขึ้นมาว่าจรรโลงจรรโลงจรรโลงอีหยังก็แปลว่าสงวนรักษารักรู้และรักษาเอาพระพุทธศาสนาก็คือหยังคือศาสนาศาสนาแปลว่าคำสอนพุทธศาสนาคือศาสนาคำสอนที่เป็นเพื่อความรู้ พุทธะแปลว่าความรู้พุทธะแปลว่ารู้พุทธศาสนาก็คือศาสนาคือคำสอนเพื่อความรู้ อันเฮามันหลงเฮามันโง่มันบ่ทันรู้เพิ่นยังเอาคำสอนที่เพื่อไปเป็นไปเพื่อความรู้คือหยังคือพระโอวาทของพระจอมไตร พระโอวาทของจอมศาสดาจอมไตรจอมพระศาสดาจอมครั้งพุทธกาลสอนสั่งสอนเวไนยสัตว์เวไนยชนสั่งสอนอุบาสกอุบาสิกาครั้งพุทธกาล สั่งสอน บริษัทบริวารของพระองค์ท่านครั้งพุทธกาลกับปัจจุบันกาลก็สอนเรื่องเดียวกันเนี่ยก็คือสอนเรื่องบาปเรื่องบุญ สอนเรื่องบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์สอนเรื่องภพนี้ชาตินี้ภพหน้าชาติหน้าสอนเรื่องเดียวกันในปัจจุบัน ตลอดมากล่าวถึงเวลานี้ครับพระโอวาทที่พระองค์ท่านกล่าวครั้งพุทธกาล 2,000 กว่าปีนี้บ่ได้เรื่องคนละเรื่องเรื่องเดียวกัน คนปฏิบัติกับกลุ่มเดียวกันก็คือผู้บกพร่องคือกัน บ่ได้มีเพิ่นผู้สะดวกสบายบ่ได้ผู้หลับลื่นเรียบร้อยดีงามบ่ได้ใส่ดอก ก็เป็นผู้ครุขระเป็นทรงทั้งทอนคือกันบ่ได้ต่างจากให้เฮาเวลานี้ต่างจากให้เฮาเวลานี้ก็คือหยังคือเพิ่นเอาจริงเอาจัง มุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละอีหลีเฮ็ดอีหลีบ่ได้เฮ็ดเล่นบ่ได้เฮ็ดเพราะสาบานน้ำบ่ตามสังแต่ว่าเฮ็ดละมาแบมือขอ ผู้ข้าเฮ็ดแทบเป็นแทบตายคือบ่ได้ผลแน่นอนแทบตายยังแทบตายสลบสลายแบบยังเอารัดเอาเปรียบเพิ่นคือหยังคือเฮ็ดไปตาม สำเร็จเทเมาไปตามประสาทว่าเจ้าของได้ ไหว้พระรับศีลก็ไหว้พระรับศีลไปสลัดแต่เที่ยวใจล่องลอยไปทางอื่น ล่องลอยไปทางอื่นไปตามสัญญาอารมณ์มันมาครอบงำหัวใจเจ้าของเพราะฉะนั้นมันจังต่างจากผู้เพิ่นเอาจริงเอาจังมุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละความเป็นปกติก็คือความคิดความปรุง จิตเป็นนักคิดนักปรุงนี่แหละมันยังสิบ่คิดเป็นมันก็ต่างคนต่างมีความคิดคิดคือกันนั่นแหละแต่เพิ่นยับยั้งความคิด ยับยั้งความคิดเพราะหยังเพราะมีโอกาสอยากจะซึมซับเอาสิ่งที่บ่เคยได้ยินได้ฟังอยากจะให้ฝังแน่นกับเรื่องสิ่งว่าศีลาจารวัตรความมั่นคงงานความดีทั้งหลาย มีโอกาสตักตวงโอกาสฉวยโอกาสเอาความดีซึมซับก็หาหัวใจก่อนไอ้ความบ่ดีความเบื่อบุญคุณมั่วความสับสนปนเปเวลานี้หาเอาไสก็ได้ อยู่นอกวัดนอกว่าอยู่ทางอื่นไปทางอื่นพอตอนที่สิ่งเหล่านี้ละสิ่งเหล่านี้บ่ควรเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัวพันกับเวลานี้เวลานี้เวลาเฮาสิบำเพ็ญเอา ธรรมเอาศีลเอาธรรม พุทธัสสะธัมมัสสะสังฆัสสะ เป็นการเป็นสมัยที่ หาความเฉลียวฉลาดหาความเจริญรุ่งเรืองคือ รัตนตรัยเข้าสู่จิตใจนั่นเป็นว่าจังซั่นนี่นักปฏิบัติต้องไล่ต้อนเจ้าของซั่นเด้ บ่ซั่นมันก็เป็นคือทะเลหลวงตามทำเลน่ะไปไสไปไสเขาป่าเขาลงลกเขาป่าเขาลกไปแล้วเป็นจังไดนะนำหาสนบ่พอจักเสียมาใช้ประโยชน์เท่าใดได้ อันนี้ความเป็นมนุษย์ความเป็นคนก็เลยบ่มีประโยชน์พูนฮอดมื้อหมากไม้อวยสิตายมาโอดโอยแล้วบัดนี้มันไปไสบ่เป็นแล้วมันจังสิเอาอยู่ เวลานั้นก็อีกละปลักปลำเจ้าของว่าเจ้าของเลย จังหวะหมดเวลา ถ้าข้าวตะกี้บ่เฮ็ดข้าวนี่สิมาเฮ็ดก็เฮ็ดบ่ได้เพราะหยังเพราะนั่งโอยลุกโอยแล้วมีแต่ความชราคลำคลาความครอบงำด้วยความ โอดโอยครวญครางเป็นพระราชผู้นี่ล่ะเลยบ่ได้หน้าได้หลัง กีตะกอนก็เป็นไหนนั่งตาหน่อยทนุ่มเต้นสามศอกออกสามวามีแต่ความคึกคะนอง พอนั่งโอยลุกโอยลุกบ่ได้ขึ้นมาเป็นไดบัดนี้เป็นแต่ความ ตรงข้ามกันกับก่อนหน้านั้นอีกเลยมาพอดีพอดีมันสอนให้เฮากายพอดีเลยความพอดีเลยความเหมาะสม ในขณะที่พอดีในขณะที่เหมาะสมห้ามมาบำเพ็ญคุณงามความดีเพื่อจะให้เกิดความเข้มข้นมันก็บ่ได้บ่เอา นั่นคือว่ามันหลอกให้ตัวให้เฮา เสียโอกาสเปิดโอกาสให้แล้วแต่ก็บ่ฉวยโอกาสพลาดพลั้งเพื่อเริ่มมาตลอดเลยบ่ได้โอกาสเลยบ่ได้สมบัติจักเทื่อ นั่นลักษณะว่าเป็นไผเป็นมาจากไสเป็นมาจากสมบัติหลีกหนีเป็นเฮาบ่มีแต่เฮานั่นหนีจากสมบัติ ไปหาสมบัติไปหาทรัพย์กลายเป็นโภคยทรัพย์ก็ยังหาบ่ได้อริยทรัพย์บ่ต้องเว้าถึง ทรัพย์สินค้านแก้วแหวนเงินทองก็ยังเป็นของนอกกายก็ยังหายากทรัพย์ภายในซึ่งเป็นของละเอียดละอ่อน เริ่มตั้งแต่ศีลาจารวัตรคุณงามความดีทั้งหลายเป็นทรัพย์เป็นอริยทรัพย์ นั่นแหละจึงได้ว่าพยายามศึกษาแล้วเอามาประพฤติปฏิบัติเอามาเบิ่งเจ้าของที่ว่ามานี่บ่ได้ไกลจากเฮาเด้ กายวาจาใจของเฮามีสิ่งเหล่านั้นหมด สิ ไปทางใดไปได้หมดแล้วแต่เฮาสิเบนเข็มทิศเพราะฉะนั้นเฮาสิเอาอย่างใดสัมปรายภพคือภพภูมิทางไหนจังได๋ก็ไป เกิดแล้วจังได๋ก็ตายตายแล้วจังได๋ก็เกิดกลับไปกลับมาอยู่นี่ล่ะบ่เคยได้ยุติบ่เคยได้ไปค้างโคกบ่เคย เหอะขี้เหยื่อขี้เหยื่อคือว่าจะเพื่อว่าสิไปค้างโคกค้างเหอะหม้องใด บ่ได้สลัดปัดทิ้งหม้องใดได้ไปตามกระแสกระแสคือกรรมวัฏกิเลสวัฏวิปากวัฏ นั่นล่ะวัฏฏะมันวกวนครับพักสายไหลส่งเข้าไปไปอยู่เพราะนั้นเป็นกระแสเป็นกระแสของวัฏฏะ กระแสของวัฏฏะเป็นสั่นเลย วนเวียนไปจังซั่นล่ะไปเกิดไปตายไปตายไปเกิดอยู่เพราะนั้นบ่ได้ยุติอยู่จุดใดจุดหนึ่ง มันข้างโคกจุดหม้องใดหม้องหนึ่งพอได้สะดวกสบายเนี่ยพอได้พักยกเนี่ยบ่มียกให้พักมีแต่ไปผลักไสไหลส่งกลับมากรรมวัฏกิเลสวัฏวิปากวัฏวนอยู่หั่นล่ะ ผลสุดท้ายจิตใจผู้ถือวัฏวนผลักขับสายไหลส่งอยู่เพราะนั้นสิมีเวลาพักผ่อนมีเวลาเป็นตัวของตัวบ่ น่าอเนจนาถเฮ็ดจังได๋เจ้าของสิพ้นจากวัฏวนเหล่านี้ก็คือเอาความรู้ความฉลาดความสามารถที่จะรู้ยิ่งเห็นจริงตามความเป็นจริงก็ถอนตัวออกไปตามอยู่ตามสภาพความจริงนั่นเพิ่นมีหม่องอยู่อีกหม่องหนึ่ง ก็คือพ้นไปจากสมมุติเดี๋ยวนี้มันอยู่ในสมมุติก็คือเป็นไปตามสมมุติ พอรู้เท่าทันตื่นตัวรู้ตัวขึ้นมาแล้วมันนี้รีบเร่งขวนขวายสร้างกำลังเจ้าของดีดออกจาก กิเลสวัฏดีดออกจากกรรมวัฏดีดออกจากวิปากวัฏไปสู่ความเป็นวิวัฏฏะ นั่นแหละความ สุขความเจริญสิเกิดกับจิตประเภทนั้นจิตประเภทนั้นมีอยู่ประจำมีอยู่ทุกยุคทุกสมัยเพราะหยังเพราะกุศลจิตกุศลธรรมกุศลเจตนาต่างจากอกุศล คนละฝั่งละฝากันเพราะฉะนั้นการผูกพันการพัวพันการ ลงไหลมาเวียนก่อศึกศัตรูจนถึงกลายเป็นสงครามมหาสงครามสิลงล่างผ่านกันอยู่เวลานี้ก็เกิดมาจากหยังเกิดมาจากความละหองละแหงตลอดซ้ำสายเพราะหยังเพราะ บ่ให้ไฟไหม้เฮือนที่ว่านั้น เอาละพร
หนทางแห่งพุทธะคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้